ใน part ตรีโกณมิตินะคะ เดี๋ยวเริ่มเรื่องแรกเลยแล้วกันนะคะ ใน part ที่ 1 ก็คือในการปูพื้นฐานในส่วนของพีทาโกรัสนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของ basic พื้นฐานย่อยนะคะของมันนะคะ พีทาโกรัสกำลังจะพูดในส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ โดยที่มีด้านยาวที่สุดก็คือด้าน C นั่นเองค่ะ เป็นด้านเขาเรียกว่าด้านฉากนั่นเองนะคะสำหรับมุม C กำหนดให้ค่ะ อันนี้มุม A มุม B แล้วก็มุม C นะคะเช่นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากค่ะ จะเป็นด้านที่ยาวที่สุดมุม C เขาเรียกว่าด้านฉากนั่นเอง ในส่วนตรงนี้ค่ะ ถ้ามุมนี้เป็นมุมที่เราต้องการเป็นมุมที่สนใจที่เราต้องการคำนวณนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A เขาเรียกว่าด้านข้าม เพราะอยู่ตรงข้ามกับมุมที่เราสนใจนั่นเองค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านที่เป็นเส้นตรง AC ตัวนี้เนี่ย ด้านนี้เขาเรียกด้านประชิดค่ะ ด้านประชิดนี้จะเป็นด้านที่ประชิดระหว่างมุมที่เราสนใจกับมุมฉากนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็คือของพีทาโกรัสสูตรจะกลายมีค่าเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองค่ะ เอามาดูต่อกันนะคะ ในส่วนของเบสิกต่อไปค่ะ จะเป็นในส่วนของการทราบความสัมพันธ์ของค่ามุมนะคะ โดยเบื้องต้นนะคะ ก็คือในส่วนของการหาค่าไซน์เซตา คอสเซตา แทนเซตานะคะ ไซน์ คอส แทนค่ะ โคเซก เซก แล้วก็คอตค่ะ ความสัมพันธ์ของก้อนนี้คือ ไซน์ คอส แทน โคเซก เซก คอตนะคะ อันดับแรกก่อนละกันค่ะ ให้เข้าใจความสัมพันธ์ของค่าที่เป็นค่าไซน์ก่อนละกันนะคะ ไซน์หาได้จากไหนเอ่ย ไซน์หาได้จากข้ามส่วนข้ามฉากค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ อย่างเช่นพี่ด้านนี้มีค่าเป็น 5 ค่ะ ด้านนี้มีค่าเป็น 4 น้องๆต้องแก้สมการพีทาโกรัสเองนะคะ จะกลายมีค่าเป็น c กำลังสองคือ 5กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองนั่นเองค่ะ เพื่อแก้สมการหาค่า b หรือด้านนี้ออกมา ฉะนั้นน้องๆก็สามารถเข้าสูตรนะคะ ในการเข้าสูตรได้ก็เป็น c กำลังสองคือ 5กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองคือ 4กำลังสองค่ะ บวกด้วย b กำลังสอง ฉะนั้นก้อนนี้จะได้มีค่าเป็นอะไรเอ่ยก็จะกลายเป็น 25 ลบด้วย 16 จะมีค่าเท่ากับ b กำลังสอง ฉะนั้นค่า b กำลังสองคือมีค่าเป็น 9 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นเราก็สามารถแก้สมการได้นะคะ b เดียวจะกลายมีค่าเป็นบวกลบ 3 นั่นเอง คือด้านนี้ก็เลยมีค่าเป็น 3 โอเคไหมเอ่ย ฉะนั้นด้านนี้มีค่าเป็น 3 ค่ะ ความสัมพันธ์ก้อนไซน์ก็จะกลายมีค่าเป็นข้ามส่วนฉาก ข้ามส่วนฉากก็คือมีค่าเป็นข้ามคือ 3 ฉากก็คือมีค่าเป็น 5 ค่ะ ความสัมพันธ์ต่อไปค่ะ cos คือชิดส่วนฉากค่ะ ในกรณีชิดส่วนฉากคือเป็นด้านประชิด ประชิดก็คือมีค่าเป็น 4 นั่นเองนะคะ ส่วนในด้านฉากคือมีค่าเป็น 5 ค่ะ แทนก็คืออะไรเอ่ย แทนก็คือเป็นข้ามฉาก ชิดฉาก แทนก็ต้องเป็นข้ามชิด ข้ามก็คือมีค่าเป็น 3 นะคะ ชิดก็คือมีค่าเป็น4นะคะ ความสัมพันธ์ก็จะกลายมีค่าเป็นข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนั่นเองแต่จริงๆแล้วในส่วนค่า tan ค่ะนอกที่จะหาได้จากข้ามส่วนชิดแล้วยังจะหาได้จากความสัมพันธ์ของไซน์เซตาส่วนด้วยคอสเซตาด้วยนะคะ ในส่วนความสัมพันธ์ของไซน์เซตาส่วนคอสเซตาไซน์เซตาส่วนคอสเซตาน้องๆก็ทราบอยู่แล้วเนาะว่าไซน์เซตาของรูปนี้ก็คือมีค่าเป็น3ส่วน5คอสเซตามีค่าเป็น4ส่วน5น้องอาจจะมาตั้งหารกันเลยนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่าของ tan เซตาก็เลยมีค่าเป็น3ส่วน4เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันค่ะโคเซกคือส่วนกลับของไซน์นั่นเองค่ะไซน์ส่วนกลับของโคเซกก็จะกลายมีค่าเป็น1ส่วนด้วยไซน์เซตานั่นเอง หรือพูดง่ายๆคือมีค่าเป็นอะไรคะ1ส่วนด้วยข้ามส่วนฉากเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็นฉากส่วนข้ามนะคะในความสัมพันธ์ของเขา ไปต่อค่ะ sec คือส่วนกลับของ cos ค่ะคือ1ส่วนด้วย cos เซตาค่ะ ก็คือมีค่าเป็นฉากส่วนชิด สุดท้ายท้ายสุดค่ะคือค่าของใครเอ่ยค่าของ cot นะคะในความสำคัญของค่า cot เนี่ยค่ะในกรณีของค่า cot เนี่ย cot มันคือส่วนกลับของใครเอ่ย cot มันคือส่วนกลับของ tan ถูกต้องไหมคะฉะนั้นความสัมพันธ์ของ cot เนี่ยมันก็เลยกลายมีค่าเป็น cot เซตาค่ะ มีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย tan เซตา นั่นแปลความหมายที่เกิดขึ้นคือ tan ก็คือมีค่าเป็นไซน์เซตาส่วนด้วย cos เซตาฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เลยกลายมีความสัมพันธ์เป็น cos เซตาส่วนด้วยไซน์เซตาค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นการปูพื้นฐาน basic นะคะ ซึ่งน้องๆต้องเข้าใจใน part ที่ 1 ง่ายๆเลยค่ะ part ที่ 1 อันดับแรกคือสามารถแก้ปัญหาในส่วนของพีทาโกรัสได้ อันที่ 2 คือต้องจำความสัมพันธ์ของ sin cos tan cosec sec cot ทั้งหมดได้ค่ะ ว่าใครคือส่วนกลับของใคร โอเคนะคะ ฉะนั้นค่า sin ก็คือข้ามส่วนฉาก หาได้จากไหนเอ่ยก็คือด้านข้าม ส่วนด้วยฉากนั่นเอง cosec คือส่วนกลับของ sin ค่ะ sec คือส่วนกลับของ cos ในขณะที่ cot ก็คือส่วนกลับของ tan ค่ะ ไปดูต่อเลยค่ะใน part ที่ 2 นะคะ part ที่ 2กำลังจะพูดในส่วนของการทราบค่ามุมเบื้องต้นนะคะ ในส่วนการทราบค่ามุมเบื้องต้นเนี่ยน้องๆต้องเข้าใจในส่วน basic ก่อนละกันค่ะ ว่าการหาค่ามุม 30 45 60 ในเบื้องต้นหายังไง อันดับแรกก่อนละกันนะคะ ก็คือในส่วนของการหาค่ามุม 30 45 60 ส่วนที่เป็นลักษณะของค่า sin cos tan cosec sec cot ค่ะ อันดับแรกในการทำงานค่ะ สามารถเขียนได้นะคะ เป็นมุม 30 45 แล้วก็ 60 น้องๆต้องดูพื้นฐานตัวเองเป็นหลักนะคะ ถ้าตัวเองเนี่ย ดูโดยการใช้นิ้วได้นะคะ ก็คือสามารถใช้นิ้วได้ก็คือใช้นิ้วไปเลยละกัน แต่ถ้าใครยังจำไม่ได้จริงๆเนี่ยใช้ความสัมพันธ์ของพี่ก็ได้นะคะ จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ ไอ้ก้อนนี้จะกลายมีค่าเป็น 30 45 60 ค่ะ จะกลายเป็นความสัมพันธ์ของ sin cos tan ค่ะ อันดับแรกค่ะจะกลายมีความสัมพันธ์เป็น1 2 3ค่ะ ส่วน2ส่วน2ส่วน2แล้วก็รูทเฉพาะด้านบนค่ะ ความสัมพันธ์ต่อไปจะกลายมีค่าเป็น3 2 1ค่ะ แล้วก็ส่วน2ด้านล่างค่ะ แล้วก็รูทเฉพาะด้านบนค่ะ ถัดไปนะคะพี่สอนไปแล้วในเรื่องของ tan ถูกต้องไหมเอ่ย tan เกิดจากไซน์ส่วน cos ก็คือสามารถเอาค่าไซน์กับค่า cos ทำอะไรก็ได้เลยนะคะ เอามาหารกันได้เลยนั่นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นคือจะกลายมีค่าเป็น root 1ก็คือ1นั่นเองก็คือ1ส่วน2หารด้วย root 3ส่วน2อะค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนความสัมพันธ์ของ tan 30ก็จะกลายมีค่าเป็น1ส่วนด้วย root 3ในขณะเดียวกันค่ะ tan 45ค่ะความสัมพันธ์ก็จะกลายมีค่าเป็น root 2ส่วนด้วย root 2ค่ะมีค่าเป็น1ค่ะ ก้อนนี้คือ root 3ส่วน root 1ก็จะกลายมีค่าเป็น root 3โอเคนะคะนี่คือความสัมพันธ์ของใครเอ่ยนี่คือความสัมพันธ์ของการหาค่ามุม30 45แล้วก็60ค่ะ ของ sin cos tan นะคะตัวนี้ต้องเข้าใจเบสิกพื้นฐานโดยเบื้องต้นในการหาค่ามุมเบื้องต้นก่อนละกันค่ะ บางคนอาจจะจำเป็นนิ้วก็ได้นะคะ ถ้าเป็นนิ้วเนี่ยให้ใช้มือซ้ายนะคะในการช่วยพิจารณา ความหมายที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเป็นแบบนิ้วค่ะลองสังเกตนะคะนี่คือมือซ้ายค่ะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า สังเกตก่อนละกัน อันนี้นิ้วโป้งนะคะนิ้วโป้งอันนี้นิ้วก้อย ฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์คือถ้ามันกรณีของมุม30องศา ให้หยิบมุมนี้ค่ะพับลงมาให้หยิบนิ้วชี้ค่ะพับลงมาเพราะนิ้วชี้จะเป็นสัญลักษณ์ของมุม30องศา นิ้วกลางจะเป็นสัญลักษณ์ของมุม45องศาค่ะ แล้วก็นิ้วนางจะเป็นสัญลักษณ์ของมุม60องศา อันดับแรกเอานิ้วชี้ก่อนเอามุม30องศาลงมา พับมุม30องศาลงมาค่ะน้องจะสังเกตฝั่งนิ้วโป้งนะคะให้ใส่ square root ลงไป ฝั่งทางนิ้วอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะก็ใส่ square root ลงไปน้องสังเกตค่าไซน์ค่ะ ค่าไซน์คือฝั่งนิ้วโป้งจะได้ความสัมพันธ์มีค่าเป็น root 1ส่วน2นะคะแต่ถ้าในกรณีของเป็นอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะก็จะกลายมีความสัมพันธ์ค่า cos นะคะ ความสัมพันธ์เหลืออยู่3นิ้วใช่ไหมเอ่ยก็จะกลายมีความสัมพันธ์เป็น root 3ส่วนด้วย2นั่นเองค่ะ นี่คือการมองแบบนิ้วก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะโดยการใช้นิ้วใช้การใช้มือซ้ายเข้ามาช่วยนะคะ โอเคเรียบร้อย ความสัมพันธ์ก้อนนี้ค่ะกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นมุม45องศา ก็สามารถหยิบเอานิ้วอะไรนะคะหยิบเอานิ้วกลางลงมาได้นะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ของความมันเหมือนกัน โอเค ก็จะกลายมีค่าเป็น root เลยค่ะถ้าเป็นกรณีของมุม 45 องศา ก็จะกลายมีค่าเป็นค่าไซน์ค่าไซน์คือฝั่งนิ้วโป้งค่ะ ค่าไซน์ก็จะมีค่าเป็น root 2ส่วน 2 ค่า cos ก็มีค่าเป็น root 2ส่วน 2 เช่นเดียวกัน โอเค ความสัมพันธ์ของมันก็เรียบร้อยนะคะ ในกรณีของค่า tan ก็คือ เอาฝั่งโป้ง กับฝั่งก้อยมาหารกัน ก็จะกลายเป็น root 2ส่วน 2 ก็จะกลายมีค่าเป็น 1 นั่นเองค่ะ เอาไปทบทวนแล้วกันนะคะ ในส่วนของการหาค่านิ้วด้วยตัวเองแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ไปดูต่อกันแล้วกันค่ะ คือดูต่อในส่วนของการหาค่าวงกลม 1 หน่วยค่ะ วงกลม 1 หน่วยก็คือเป็นการไขปริศนานะคะ เป็นการไขปริศนาในส่วนของการหาค่ามุม 0 องศา 90 องศา 180 องศา 270 องศา แล้วก็ 360 องศาค่ะ พูดง่ายๆวงกลม 1 หน่วยเนี่ยมันจะไขปริศนาค่าไซน์ cos tan เลยค่ะ ของมุม 0 องศา 90 องศา 180 องศา 270 องศา แล้วก็ 360 องศาค่ะ วงกลม 1 หน่วยคือวงกลมที่มีรัศมียาว 1 หน่วย แปลว่า x เป็น 1 y เป็น 0 x เป็น 0 y เป็น 1 ค่ะ x เป็นลบ 1 y เป็น 0 x เป็น 0 y เป็นลบ 1 ค่ะ ในความสัมพันธ์ของก้อนนี้นะคะกำลังจะพูดถึงวงกลม 1 หน่วย คือวงกลมที่มีรัศมียาว 1 หน่วย นั่นแปลความหมายที่เกิดขึ้นคือเราสามารถหาค่า sin cos tan cosec sec cot ของมุม 0 องศา 90 องศา 180 องศา 270 องศา แล้วก็ 360 องศาได้นะคะ โดยที่ วิธีการดูค่ะ ค่า sin ค่า cos ดูยังไง นี่คือมันจะเป็นคู่อันดับมาให้ใช่ไหมคะ x คือค่า cos ค่ะ x co y c นั่นเอง x คือค่า cos y คือค่า sin ชั้นค่า tan ก็เกิดมาจากไหนเอ่ย ค่า tan มันก็รู้อยู่แล้วว่าค่า tan เกิดจาก sin เซตาส่วนด้วย cos เซตาค่ะ หรือง่ายคือเกิดจาก y ส่วน x นั่นเอง โอเคนะคะ เริ่มต้นกันเลยละกันค่ะ อันดับแรก ถ้าพี่ต้องการหาค่ามุมอะไรเอ่ย ถ้าพี่ต้องการหาค่ามุมไซน์ค่ะ มุมไซน์90 องศา ถ้าไซน์90 องศาก็คือมีค่าเป็น 1 cos 90 องศามีค่าเป็น 0 ในขณะที่ tan 90 องศาค่ะ เกิดจากไซน์ส่วน cos เกิดจาก 1 ส่วน 0 ก็คือเศษส่วนส่วน5เป็น 0 ใช่ไหมคะ 1 ส่วน 0 ตอบหาค่าไม่ได้ค่ะสำหรับค่า tan นั่นแปลความหมายที่เกิดขึ้นคือสำหรับมุม 90 องศาคือไซน์เซตาก็มีค่าเป็น 1 cos เซตาก็จะมีค่าเป็นอะไรคะ มีค่าเป็น 0 ในขณะที่ tan ค่ะ จริงๆ เขียนมุมเข้าไปเลยก็ได้นะคะ tan 90 ค่ะ ก็จะตอบเป็นหาค่าไม่ได้ เพราะเศษส่วนส่วน5เป็น 0 นั่นเองนะคะ ในขณะอันดับแรกค่ะ ในส่วนของไซน์ค่ะ ถ้าไซน์0องศาก็จะกลายมีค่าเป็น 0 ค่ะ cos 0องศามีค่าเป็น 1 ค่ะ ก็จะดูตามความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ tan 0องศาก็จะกลายมีค่าเป็น 0 ส่วน 1 ถ้า 0 ส่วน 1 ก็คือมีค่าเป็น 0 นั่นเองในความสัมพันธ์นะคะ อันดับต่อไปค่ะในส่วนของมุม 180 องศา ไซน์180 องศาก็จะมีค่าเป็น 0 cos 180 องศาก็จะมีค่าเป็นลบ 1 ในขณะที่ tan 0องศา 180 องศาค่ะ ก็จะกลายมีค่าเป็นไซน์ส่วน cos ก็คือ 0 ส่วนลบ 1 ก็คือมีค่าเป็น 0 นั่นเอง สุดท้ายท้ายสุดค่ะก็คือในส่วนของ มุมที่เป็นมุมอะไรคะ มุม 270 องศาค่ะ ก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่บอกว่ามันก็คือ sin ส่วน cos sin ส่วน cos ก็คือสำหรับค่า tan น่ะนะคะ tan 270 องศาเกิดมาจากลบ1ส่วน0ก็ตอบได้เลยหาค่าไม่ได้ ในขณะที่ sin 270 องศาก็จะกลายมีค่าเป็นลบ1 cos 270 องศาก็จะมีค่าเป็น0นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะที่น้องต้องเข้าใจในส่วนของการหาค่ามุม sin cos tan cosec sec cot ของมุมที่อยู่ตรงแกนแล้วให้เป็นแล้วโดยเบื้องต้น น้องๆต้องเข้าใจความสัมพันธ์แต่ละ quadrant ด้วยค่ะน้องๆสังเกตนะคะ quadrant นี้นะคะ x เป็นอะไรเอ่ย x มันจะเป็นค่าบวก เส้นนี้ค่ะ x เป็นค่าบวก y ก็มีค่าเป็นค่าบวกด้วย ในกรณี quadrant ที่ 1 ค่ะ x เป็นบวก y เป็นบวกค่ะ sin เป็นบวก cos เป็นบวก นั่นแปลความหมายคือ แน่นอนถ้า sin เป็นบวกแล้ว cosec ก็ต้องเป็นบวกด้วย sec ก็ต้องเป็นบวกด้วย แล้วก็ถ้า sin เป็นบวก cos เป็นบวก แน่นอน tan ก็ต้องเป็นบวกด้วยค่ะ เพราะเนื่องจากว่า tan เกิดจาก sin ส่วน cos บวกส่วนบวกย่อมมีค่าเป็นบวก แปลว่า quadrant ที่ 1 คือเป็นบวกทุกค่า อันนี้จะไว้ใช้ในการเช็คค่ามุมนะคะ ต้องเข้าใจความสัมพันธ์ในการเช็คค่ามุมด้วย ต่อค่ะ quadrant ที่ 2 ค่ะ บอกว่า x เป็นอะไรเอ่ย x มีค่าเป็นลบ y มีค่าเป็นบวก quadrant ที่ 2 ค่ะ บอกว่า x มีค่าเป็นลบค่ะ ในขณะที่ค่า y มีค่าเป็นบวก นั่นแปลความหมายคือค่า y คือค่า sin แปลว่า quadrant ที่ 2 คือค่า sin เป็นบวกนะคะ ค่า cos เป็นลบ ค่า tan ก็ย่อมมีค่าเป็นลบ เพราะว่า tan เกิดจาก sin ส่วน cos บวกเจอลบมีค่าเป็นลบค่ะสำหรับค่า tan โอเคนะคะ ฉะนั้น quadrant ที่ 2 ค่ะ เป็นบวกเฉพาะค่า sin กับค่าอะไรเอ่ย ส่วนกลับของ sin ก็คือค่าของใครคะ cosec นั่นเอง โอเคไหมเอ่ยสำหรับ quadrant ที่ 2 แต่เราจำสัญลักษณ์เป็นลักษณะของการบวกเฉพาะค่า sin ละกันค่ะ เราต้องรู้เองอยู่แล้วนะคะว่าถ้า sin เป็นบวก cosec ก็ย่อมเป็นบวกด้วย quadrant ที่ 3 ค่ะ x เป็นอะไรเอ่ย x เป็นลบ y เป็นลบ ฉะนั้นถ้า x เป็นลบ y เป็นลบ แปลว่า tan ย่อมเป็นบวก โอเคไหมเอ่ย ถ้า tan เป็นบวกแล้ว cot ก็ย่อมเป็นบวกด้วยค่ะ quadrant ที่ 4 ค่ะ x เป็นอะไรเอ่ย x เป็นบวก y เป็นลบ เป็นบวกค่าเดียวคือค่าของ cos เพราะ x คือค่า cos ค่ะ ฉะนั้นถ้าค่า cos เป็นบวกค่าของ sec ก็ย่อมเป็นบวกด้วยนะคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ของการหาการเช็ค quadrant นะคะ แล้วก็การทราบค่ามุมที่อยู่ตรงแกน ต้องทราบอัตโนมัติเองนะคะ ตรงนี้ต้องรู้เองในส่วนของวงกลมหนึ่งหน่วย ค่อนข้างเป็นวงกลมที่มหัศจรรย์พอสมควรค่ะ ฉะนั้นน้องๆต้องเข้าใจในส่วนของ basic แล้วก็หลักการในการใช้งานด้วยนะคะ